ของกูจะนอนเป็นศพและพวกกูก็เสียตลอดกูคิงมัน
เอาน้ำก๊อก น้ำก๊อก <laughs> สูตรดำน้ำก๊อกน้ำก๊อกเขาบอกว่าระวังตัวช่องผมบินนะนะแต่ถ้าบินจริงผมก็จะได้ไปพักไง
สวัสดีครับพี่วันนี้จะมาแบบเพลงเต็มนะพี่ แล้วแบบวันนี้จะมามอบเพลงเพลงเต็มให้กับคนเลือกขี้แพ้กับเพลงขี้ร้องนะพี่ไป
เอ้ยและสัญลักษณ์ของ เอส เอ็ม จี มันอยู่ที่อกและกูชอบทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังไม่เพื่อนของกูจะนอนเป็นศพและพวกกูก็เสียตลอดกูคิงมโนในสูตรดำเพราะกูชอบท้องและคุยกับเสี่ยวเพราะกูนั้นอยากจะผูกพันว่ะเรียกมาให้หมดเรียกมากี่แกงพวกกูก็ลองกูไม่มีทางจะสู้มึงได้เพราะหัวกูไม่ได้แข็งตะคอเอ้ยและคำที่ดูถูกกูต้องสำเนียกตัวเองพวกกูแตกกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปดูเองให้มึงคิดกันเอาเองรีวัสถามกันไปแต่ก่อนมันไม่มีใครมันแลกูกูอยากจะ
เฮ้ยเฮ้ยสองนาทีเลยว่ะเฮียอันนี้อันนี้สองนาที
เท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปดูเองให้มึงคิดกันเอาเองรีวัสถามกันไปแต่ก่อนมันไม่มีใครมันแลกูกูอยากจะตกมันต้องสะทุนไม่ต้องมีใครมาดึงกูเสือมันก็ไม่เขี้ยวแต่ในรู้มีพวกกูมึงอยากจะยอมมาสลับซิตี้ไอสัตว์เดี๋ยวเจอกูกูชอบพวกวางหน้าและเอาปากตอแหลไปเงินแดงพวกเสกเป็นล้านถ้าไม่ใช่ เอ็ม จี จะใช่ใครตีพวกกูให้เสร็จแล้วพวกมึงห่อแกกูแตกไปแล้วเงินทุกบาทกูทุจริตและกูก็รับหลังกันต่อไปแพ้ห้าศูนย์แต่กูจะไม่เคกกูโดนมันเล่นจุกเล่ฟันกูล่วงผู้เห็นป่ะแพ้ทุกไฟผู้เห็นชาและปีนี้ เอ็ม จี กูมโนแบบ on the top มึงไม่รู้จักก็เข้าไปเสิร์ชกูสูตรดำน้ำก๊อกกูโดนสับเหมือนสโมกก็บีเอาไปใช้ให้พวกกูฆ่ากันเองอีกสักนิดหมัดกูก็กักอาวุธกูก็มโนเขามาทำแกกูทีไม่ต้องเปลี่ยนโหมดและกูกลัวเพราะไม่มีคนแลมึงบอกที่กูเสกกันไม่แฟร์ก็กูจะเสกกันนะกูต้องแคร์อะไรและสัญลักษณ์ของ
อ้าวไอ้สัตว์ เออ
เอส เอ็ม จี มันอยู่ที่อกและกูชอบทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังไม่เพื่อนของกูจะนอนเป็นศพและพวกกูก็เสียตลอดกูคิงมัน
เอาน้ำก๊อก น้ำก๊อก <laughs> สูตรดำน้ำก๊อกน้ำก๊อก
ในสูตรดำเพราะกูชอบท้องและคุยกับเสี่ยวเพราะกูนั้นอยากจะผูกพันว่ะเรียกมาให้หมดเรียกมากี่แกงพวกกูก็ลองกูไม่มีทางจะสู้มึงได้เพราะหัวกูไม่ได้แข็งตะคอนะเอ้และคำที่ดูถูกกูต้องสำเนียกตัวเองพวกกูแตกกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปดูเองให้มึงคิด
ห่วยเอ้ย
วีรกรรมแกงกู
กันเอาเองมีอีกเพียบอ่ะกูจากแกงแตกอีกเพียบและกูก็ทำกันมาเท่าไหร่กูไม่อยากเอาไปเทียบใครสี่สิบสามหนึ่งไปนั่นแหละแกงแตกในที่สุดพวกกูคือ
ร้อยสี่
เอส เอ็ม จี พวกกูมโนกันไม่หยุดไม่ว่าจะหมัดอาวุธอย่างชุดกูโดนเขางัดมากูออนแบบคูณสองแน่นอนว่าดัมเบอร์พันช์เอทางเดินตามตับของกูแล้วก็ติ่งพวกกูใน
เอะ
จี ที เอและเป็นราชาตัวตลกสุดดำเขาเรียกพวกกู
และเป็น
เอส เอ็ม จี เอที่นี่คือเสียตลอดซิตี้มึงคิดและดูดีอะกูเสกให้เพื่อนเท่าไหร่ไอ้สัตว์สมองมึงควรคิดอะไอ้เชื่อมึงชอบบอกว่านี่ เอส เอ็ม จี City ของกูเสกกันมาทั้งหมดไม่เชื่อมึงย้อนไปดูดิ
เอา
เป็นเจ้าของประเทศจะทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของติ่งพวกกูที่เข้าข้ามมาต้นไม่พ่ายอะทุกสิ่งทุกอย่างพวกกูเสกกันมาได้เห็นกันได้ง่ายๆกูหมดหนทางจะเอาชนะกูเลยเล่นสกปรกกูว่ามันง่ายว่ะไอ้สัสแต่ เอส เอ็ม จี คือศูนย์รวมของจักรวาลพวกเชี่ยนี่นี่เกะกะละแค่ราคาคือพวกกูจังวะพวกมึงทำลายอาชีพคนอื่นมึงคิดว่ามึงเท่อ๋อมึงบอกกูเกาะหอดังลองย้อนไปดูแต่แรกกูว่ามึงห่อนะและสัญลักษณ์ของ
อ๋อ เอ้ย สัตว์
เอส เอ็ม จี มันอยู่ที่อกและกูชอบทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังไม่เพื่อนของกูจะนอนเป็นศพและพวกกูก็เสียตลอดกูคิงมโนในสูตรดำเพราะกูชอบท้องและคุยกับเสี่ยวเพราะกูนั้นอยากจะผูกพันว่ะเรียกมาให้หมดเรียกมากี่แกงพวกกูก็ลองกูไม่มีทางจะสู้มึงได้เพราะหัวกูไม่ได้แข็งตะคอนะเอ้และคคำที่ดูถูกกูต้องสำเนียกตัวเองพวกกูแตกกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปดูเองให้มึงคิดกันเอาเองอะ
เอ้ย
เออแม่งสรรหานะ สรรหาแต่งเพลงนะ
มึงบอกสมัยสี่ขวบมึงบอกว่ามึงทำได้แต่กูยังเห็นมึงเบียวมโนกูคิดว่ามันไม่ใช่และมึงก็บอกกูนะบีแต่มึงก็ทำแบบกูไม่ได้ไอ้ชาตินตู่มึงบอกกันสิว่ามึงต้องการอะไรอ่ะตอบให้ก็ได้ต้องการคนดูและยอกกูไม่ต้องการอะไรอ่ะแต่มึงยังทำสันดานต่ำๆแล้วด่าคนอื่นกูว่าไม่ใช่ถึงไปนั่งสถาปนาตัวเองว่ากูว่ามันน่าอายแทนที่ปล่อยผู้หญิงให้ฟังใช้นี่คนเดียวสมเพศจะตายสมเพศมันติ่งพวกมึงที่ทำลายอาชีพคนอื่นแบบน่าอายอายอายอย่าจับลูกฉันเลยลูกฉันไม่เคยทำลายอาชีพใครอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยกูถาม <coughs> อะไรนะ มีคนอะไรที่ที่ผมลงที่ผมไปดูใช่ไหมแล้วมีคนตัดไปลงว่าลุงแม็กมาดูเพลงฮากาเขาบอกว่าระวังตัวช่องผมบินนะนะ เอาดิลองดูดิ ผมว่าแม่งบินยากมากๆเลยนะ แต่ถ้าบินจริงผมก็จะได้ไปไปพักไงช่วยหน่อยเถอะ นะ อยากบินเหมือนกัน จริงๆ ผมจะได้พัก <laughs>
คันนี้นี่ไม่ได้เด่นที่แรงม้าผมบอกเลย
สวยนะคันนี้สวยมากๆเลย
คันนี้แหละบอกว่า
ถ้าถ้าจะไม่เข้าพวกคันนี้
มีสเปคทูโคตรสวย
จะไม่เข้าพวกสุดเพราะว่าสามคนนั้นเขาแบบเขาเต็ม
สวยมากคันเนี้ย
ฉีดน้ำฝนทุกรอบนะครับ
เหมือนของผมเนี่ยของผมเด้เลยนะเครื่องผมเนี่ยดูดิ สเต็ปเนี่ยผมทำสเต็ปแบบพี่คนนี้เลยเนี่ย สเต็ปแบบแบบเดียวกันเลย แบบเหมือนเดะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเบิร์ดก็เดะเลย
นี่นี่นี่
ไม่เอี่ยม
ไอ้เชี่ยใหม่ของเครื่องมัน
เจอมาแล้ว
โอเค โทษโทษอึ๊บอึ๊บ โอ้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 เดี๋ยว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 
ขาผมฝั่งซ้ายหัก
เดี๋ยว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 โทษครับโทษครับโทษใจเย็นใจเย็น
เอาเอาอันนี้มันจริงเหรออันนี้เสียงจริงเหรออันนี้เสียงจริงเหรอ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ขาผมฝั่งซ้ายหัก
เดี๋ยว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 โทษครับโทษครับโทษใจเย็นใจเย็นอ่าไม่ต้องไม่ต้องรีบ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  โอเค ไม่ต้องรีบโอเคไหมคุณเจ็บไหมไม่ไม่เจ็บนะ มีอะไรไหม
เดี๋ยวเราจะลองดูนี่ฮะ ว่าเราขับรถเก๋งมาแล้วเปิดกระจกแล้วเรามองหน้าเขาช้าช้าช้า ว่าเขาจะกล้าสาดเราหรือเปล่า วงใหญ่ด้วย แต่ผมว่าไม่กล้าสาด คนหาดใหญ่เขาจิตใจดี
ไม่แน่นะ
เดี๋ยวกูลองเปิดดูนะ เปิดดูแล้วกูจะทำหน้ากวนตีนหน่อยนึง กูว่าไม่กล้า
เจอมาแล้วบอกเลยนะ